มูหลาน
อ่ะอ่ะ
ป๊าป๊ามีของขวัญให้ค่ะ
โอเค
อุ้ย หนูทำอะไรกับผมหนูลูก
แกะไม่ได้อะ
มาป๊าแกะให้ป๊าแกะให้มานี่ค่ะ เอาไปเลยค่ะรางวัลเด็กดีค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้โห
แกะนี่ค่ะ
อ่ะไป
หนูชอบมากเลย
ให้รางวัลป๊าไหม
เราเป็นผู้ใหญ่เลยนะหนูเด็กจะให้รางวัลเด็กจะให้รางวัลป๊าป๊าทำไมอ่ะ
อ้าว
แปว เอามันเอามาให้ต่อเองเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ
นึกว่ามันจะเป็นแบบนี้มาเลยแล้วก็ให้ติดสติกเกอร์
ต่อมีอยู่เด็กจิ๋วนี่ข้อหนึ่ง ประกอบรถเข็นก่อนดูตามรูปค่ะ
อันนี้
เออค่ะแล้วติดล้อค่ะ เออ
โอ้ยดังแก๊กเลยอ่ะโอ้หมุนได้จริงนะอืมหมุนได้จริงช่วยกันไหม หนึ่งสองสาม พื้นระเบิดแล้วอ่ะ โอเค โอ้ฟ้าดังปอกแปกเลย
อืม
อันนี้ก็
อืม
ไม่ได้
นะ
ได้แล้วค่ะบึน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  อันนี้อะไรอ่ะ
นี่มี
สติกเกอร์
สติกเกอร์แล้วก็มีเงินด้วย มีสติกเกอร์มีเงินข้างหลังมีเงินเห็นไหมลูก
นี่ไงเงิน
ใช่แล้วก็มีกล่อง
ข้างหลังเงิน
กล่องขนมอย่างเงี้ยลูกเอามาพับ
อ่ะงั้นงั้นน้องพิมพับกล่องไหมแล้วเดี๋ยวคุณแม่ทำร้านให้โอเคไหม
โอเคได้ค่ะ
อ่าน้องพิมพับกล่อง
ค่ะไปอย่างนี้เหรอ
อ่าพับให้มันเป็นกล่องลูกลองดู
นี่เหรอ
มันง่ายนะป๊าป๊า
เกือบจะได้กล่องนมแล้ว ไปกากันเลยนะคะมีที่เสียบ
นี่ของคุณแม่ก็ได้แล้วนะคะ
ทำไงมันอยู่ครับคุณแม่
ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องใช้สกอตเทปค่ะจริงๆแล้วคือมันมีพลาสติกตรงนี้เราก็เสียบไปในพลาสติกค่ะ
เอา
มันก็จะอยู่ของมันเองนะคะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะทำอีกด้านนึงนะคะ
ไหนด้านนะคะ
มีคนเขาว่า
ได้แล้วค่ะหนึ่งกล่องเย้
มีเพิ่งซื้อมาให้หลานสี่อัน
ไหนให้ดูสิคะว่ามีอะไรบ้างคะเนี่ย
มีคอนเฟ
เต็มเลยอ่ะ
ก กาแฟ อันนี้เมล็ดกาแฟ ใช่ปะ
เดี๋ยวรู้จักเล่นกาแฟด้วยเหรอ ไหนดูสิจริงอ่ะ อุ้ยถูกต้องค่ะ
กล่องนึงแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะป๊าป๊าใจดี
ตาเป็นพ่อหนูนะ
เอาแบงค์
นี่คุณแม่เริ่มต่อตรงนี้เลยนะ
คุณพ่อ
โอเคปะ
ต้อง
มัน
พ่อก็ต้องช่วยเลือกสี
มันคุณ คุณภาพมันจะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนิดนึง
ผู้ช่วยไม่สำเร็จนะคะ
สำเร็จแต่ว่ามันแบบว่ามันจะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าตัวล็อกมันจะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดค่ะ
เออ
จะต้องใช้ความสามารถกันนิดนึง อืม อืม จะกระเดิดกระเดิดนิดนึง
เด็กจิ๋วได้ไปสิบกล่องแล้วใช่ไหมคะ
เฮ้ย สองกล่องเองไง
พับนานเงี้ยเด็กจิ๋ว
มีกลไกข้างในให้ติ๊กด้วยค่ะ
ป๊ามีที่ตื่นด้วย น่ารักคุณพ่อคนนี้เลย
เฮ้ยมีที่อ่านบาร์โค้ดด้วยอ่ะเออน่ะที่อ่านบาร์โค้ด
อ่านบาร์โค้ด
จึ๊กอืม
ข้างบนหนูก็มีแบบนี้แต่ว่าไม่มีตัวนี้
ค่ะ
อันนี้น่ารักเพราะมันมีอันนี้
อืม
เย้เข้าแล้วค่ะ
เฮ้จะเย่ทำไมอ่ะ
คือมัน
ก็คนปกติเขาก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ
มันยากมากเลยนะลูก
ใช่คนปกติก็ทำได้ทำไมต้องเย่ด้วยอ่ะคุณแม่
เออ ทำไมต้องเย่เลยอ่ะคุณแม่เออ
เออ โอเค
นี่ค่ะอีกกล่องนึงแล้วค่ะแยมสตรอเบอรี่
ใช่ เด็กจิ๋วประกอบเสร็จแล้วเหรอคะถึงขั้นตอนไหนแล้วคะ
ถึงแค่ตอนติดเส้นค่ะ
จะรอดไหมเด็กจิ๋ว ทำดีๆทำให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวหนูรู้ไงว่าติดตรงนั้นคะลูก
ก็เห็นมันบอกว่าเนี่ย
หนูดูตามกล่องนะลูก
อืมใช่ที่จะต้อง
ไม่มันไม่พอดีอ่ะไม่ใช่หรอมั้ง
ได้ ติดมาแบบนี้แหละ
ทำไมมันแหว่งนะคะ
ตลกตลกไม่เป็นไรตลกตลกติดแน่นๆไม่ออกตีราคาของจริงๆเราจะติดราคานะคะ
ฮะ
โอ้เรากี่บาทเนี่ย
ตรงๆนะคะ
นี่ เอาละหยิบออกมาเลยค่ะ อุ้ย คนหนูจะหลุดไหมเนี่ย ค่ะได้แล้วค่ะน้ำแอปเปิ้ลกระป๋อง ค่ะต่อไปเราจะมาทำน้ำสับปะรดกันค่ะ ระมัดระวังมากเลยนะคะ
เด็กจิ๋วติดไม่มีพลาดใช่ไหมจ๊ะ น้ำสับปะรดเหรอจ๊ะ ขายกี่บาทจ๊ะน้ำสับปะรด
น้ำสับปะรดต้องอยู่ชั้นนี้ น้ำสับปะรดอยู่ชั้นนี้ ใช่หรือเปล่าอืมใช่
อืม
น้ำสับปะรดต้องอยู่ฝั่งนี้ด้วย แค่เชียร์
เครื่องอ่านบาร์โค้ดลูก
เหมือนว่ามันจะมีไฟออกมาหรือเปล่า เนี่ยคือแล้วมันจะมีไฟออกมา
อ๋อต้องใส่ถ่านนะลูก
แต่ เลย ถักเปล่า เรื่องนี้เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องชั่งน้ำหนักกันลูก
ช่อง
ต้องแปะสติ๊กเกอร์ไหมคะ
แล้ว เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เอาของขึ้นชั้นตามใจชอบค่ะ อันนี้วางไว้หน่อยนึง อันนี้วางตรงนี้เออ พี่เอดีปะ วางได้เหรอวางตรงนี้
พร้อมขายยังคะ
พร้อมขายแล้วค่ะมาซื้อได้เลยค่ะ
อ่าเอาไข่สองฟองค่ะ แล้วก็เอา เฮ้ยไหนไหนดูสิใส่ถ่านแล้วเหรอลูก มีไฟติดด้วยนะ ไข่สองฟองคิดตังค์เลยค่ะกี่บาทคะ
ไม่ต้องเอาไปทั้งแพ็คเลยค่ะ
เอาค่ะ
เออจริงๆสองฟองก็ได้นะ
ขอสองฟองพอค่ะ
ขอสองฟองนะคะ
แล้วก็ส้มลูกหนึ่งค่ะแล้วก็นมนมกล่องหนึ่งค่ะ
นมกล่องนึงด้วยนะคะ บาร์โค้ดกี่อัน ส้มนะคะ
แล้วก็นมด้วยนะคะ
ราคาส้มอะไรอ่ะ
อ่าแม่ค้าขายเองไงจะไปรู้ได้ไงคะ อืม
โอเคค่ะ อืม มันไม่เหมือนนม
นั่นแหละนมมันเขียนว่ามิล
เออ
เท่าไหร่คะ
ทั้งหมดเป็นสิบร้อยเก้าบาทค่ะ สิบร้อยเก้าบาทครับ ตังทอนค่ะอ่ะตังทอนหนึ่งใบ
โอเคค่ะครับ
อืมตังทอนสองใบ